อำมาตยาธิปไตย คนบางกลุ่มแปลความผิดแปลกไปจากความหมายเดิมที่ว่าการปกครองที่อำมาตย์เป็นใหญ่และมีอำนาจในการบริหารประเทศ แต่ราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่าการปกครองซึ่งอำนาจการบริหารเริ่มต้นตั้งแต่การวางนโยบายไปจนถึงการนำนโยบายไปปฏิบัติ และการจัดการงบประมาณขึ้นอยู่กับข้าราชการประจำ ในขณะเดียวกันอำนาจการเมืองก็ขึ้นอยู่กับข้าราชการทหาร ซึ่งมีกองกำลังจัดตั้งและได้อำนาจมาจากการปฏิวัติรัฐประหาร อำมาตยาธิปไตยเกิดขึ้นเมื่อรัฐประหาร พฤศจิกายน ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2490 โดยกลุ่มนิยมเจ้า หรือต่อมาที่เรียกกันว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมการรัฐประหารครั้งนี้ นำโดยพลโทผิน ชุณหะวัณ นาวาอากาศเอกกาจ กาจสงคราม พันตำรวจเอกเผ่า ศรียานนท์ พันเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ พันเอกถนอมกิตติขจร พันโทประภาสจารุเสถียร และร้อยเอกสมบูรณ์ ชุณหะวัณ นำกำลังทหารยึดอำนาจจากการปกครองจากรัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ สาเหตุของการรัฐประหารก็คือ รัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ ซึ่งสืบอำนาจต่อจากรัฐบาลนายปรีดีพนมยงค์ ไม่สามารถจัดการกับปัญหาความขัดแย้งกันในชาติได้ อันมีสาเหตุหลักจากเหตุการณ์สวรรคตของรัชกาลที่ 8 ประกอบกับมีการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการ หลังจากรัฐประหารเสร็จสิ้นแล้ว คณะทหารแห่งชาติจึงให้นายควงอภัยวงศ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐบาลพลเรือน แต่ทว่านาวาอากาศเอกกาจ กาจสงคราม ก็ได้ทำการบีบบังคับให้นายควงลาออก และแต่งตั้งจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ต่อมามีการรัฐประหารอีกครั้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เป็นการรัฐประหารที่ถือได้ว่าพลิกโฉมหน้าการเมืองไทยไปอีกรูปแบบหนึ่ง เช่นเดียวกับการรัฐประหารในปีพุทธศักราช 2490 สาเหตุของการรัฐประหารสืบเนื่องจากความแตกแยกกันระหว่างกลุ่มทหาร ที่นำโดยพลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ ผู้บัญชาการทหารบก การรัฐประหารในครั้งนี้ นับเป็นการรัฐประหารอีกครั้งที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปโดยสิ้นเชิง เพราะนับเป็นการขจัดฐานอำนาจเก่าของจอมพลป.พิบูลสงครามอย่างเด็ดขาด และหลังจากนั้นอำนาจทั้งหมดก็ตกอยู่ที่พลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ ที่มอบหมายให้นายพจน์สารสิน เอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดการเลือกตั้ง พลโทถนอมกิติขจรจึงขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นต้นมา จนถึงเหตุการณ์ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ที่ประชาชนได้ลุกฮือขับไล่รัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร ซึ่งขณะนั้นพลังทางสังคม โดยเฉพาะกลุ่มปัญญาชน ได้มีบทบาทเป็นอย่างมากในการชี้นำสังคมให้รับรู้ถึงความเลวร้ายของระบอบเผด็จการทหาร และหลังจากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ประชาชนเริ่มตื่นตัวทางการเมือง เริ่มมีความต้องการจากประชาชนที่จะมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้น ทำให้พลังของอำมาตยาธิปไตยในขณะนั้นอ่อนแอ และมีบทบาทในสังคมน้อยลง ฝ่ายอนุรักษ์นิยมปรับเปลี่ยนรูปแบบการครองอำนาจแบบใหม่ คือแทนที่จะเข้าไปครอบงำฝ่ายการเมืองหรือรัฐบาลโดยตรงเหมือนเดิม ได้เปลี่ยนมาเป็นการเข้าไปครอบงำข้าราชการประจำเพียงบางส่วน การปรับตัวของอนุรักษ์นิยมครั้งนี้เป็นที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช 2521 ที่มีการกำหนดเลือกตั้งองคมนตรีเป็นที่ปรึกษาพระมหากษัตริย์เป็นครั้งแรก แต่ในปัจจุบันก็ยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่นำคำว่าอำมาตยาธิปไตยนี้มาใช้เปรียบเทียบถึงความแตกต่างทางชนชั้น ทำให้เกิดความเป็นหลายมาตรฐานในสังคมประชาธิปไตย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาความขัดแย้งที่ผ่านมา ล้วนมาจากคำว่าอำมาตยาธิปไตยนั่นเอง